น้องก่อนิ่งเลยอะ น้องสงสัยใหญ่ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่หาดชะอำอยู่นะคะ เดี๋ยวพัตตาจะพาไปชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่หาดชะอำกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ถนนเลียบหาดนะคะ แล้วเราก็ไปดูบรรยากาศยามเช้ากันเลย
อ๋อ ทาง
อืม โอเคไป
ถ่ายไปเรื่อยๆ เตรียมก็รอรับ
ใช่ตอนนี้
เตรียมพร้อม
อืม
ทะเลพร้อม คนไปไหน
ตอนเย็นๆไง สุดสัปดาห์ก็ตอนเย็นๆนู่นทางโน้นเริ่มละเริ่มคึกคืนละ
เดี๋ยวเราจะไป
อันนี้เราจะไปสุด เราจะไปท้ายหาด อากาศดีมากอ่ะลมเย็นสบาย
แอร์ธรรมชาติเลย โรงแรม
ที่พักเหมาะมาก น่าเข้า ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างถนนเลียบคลอง ปูทางเท้า
ฟุตบาท
น่าจะทำใช่ น่าจะทำทางเท้าทำฟุตบาทฟุตบาทประมาณนี้ เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่ ก็จะ ขลุกขลักนิดหน่อย ขับรถก็
เสร็จแล้วก็น่าจะสวยงาม
เออ เสร็จแล้วก็น่าจะดีมาก ตอนนี้ก็ ทนทนเอาหน่อย สักครู่ เดี๋ยวก็จะมีทางเท้าสวยๆให้เราเดิน
ดูทะเลดีกว่า เช้า
นี่มาดูทะเลดีกว่า ก็ดูบรรยากาศโดยรวมไง เฮ้ยนี่ไง ตรงนี้เขาก็ทำใหม่สวยมาก
อืม ตรงเนี้ยจุดชมวิว
จุดชมวิว มีงานอะไรเขาก็จะจัดตรงเนี้ย อู้เหมาะมาก เข้า เข้าไปได้ไหม เข้าไปดูหน่อยได้ไหม
จอดรถไง
นี่ไง เข้าไปได้ เข้าไปได้ เฮ้ย เขาให้จอดรอบนอก เขาไม่ให้เข้าไป
ใช่ไง
เออ นี่ไง เดี๋ยวเราก็ เออ นี่ไง นี่ไง ป้าย
เนี่ยมีที่จอดรถ
อืม มีที่จอดรถให้ อันนี้สำหรับมอไซค์เลนใน แถวใน แถวนอกจะเป็นรถยนต์
อ๋อ
ไป
พอตั้งลงปุ๊บเขาจะ อัจฉริยะ
ถาม นักท่องเที่ยวเริ่มมาละ
ตรงไปถ่ายวิว
เดี๋ยวจะพาไปดู วิวทะเลใกล้ๆ อืม นี่ไง ชาวบ้านก็เริ่มเตรียมเตียง เตรียม ที่นั่งเตรียมอะไรอะ ห่วงยางไว้รองรับนักท่องเที่ยวช่วงเย็นๆ โอ้ คลื่น วันนี้ทะเลสวยมากน้ำทะเลใส ทะเลสวยมากวันนี้ คลื่นแรง นี่ อุ้ยมาปีนี้ เป็นไม่ได้มา นานแล้วเหมือนกันเนี่ยตอนนี้ทำลานตรงเนี้ยเวลามีงานอะไรเขาก็จะมาจัดงานตรงนี้ ก็จะมีนักท่องเที่ยว โอ้ คลื่นกระจายเลยกระทบฝั่ง นี่เลยตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบ้าน ที่นี่ชะอำ เฮ้ยเราอยากยืนตรงไหน ตอนนี้อากาศดีมาก เดิน
เย็น
เย็นสบายแบบ
มองทะเล
ไม่อยากกลับ มันทำให้เราไม่อยากกลับทำให้เราอยาก
ลื่นนะ
โอ้ยเปียก เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆ
แต่อากาศมันเย็น แดดจะร้อน
เดินชมบรรยากาศหาดชะอำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆตอนนี้ เนี่ยเจอปูยักษ์อีกตัวละ
ว่าปูเยอะกว่า
<laughs> หูดูดิ ขึ้นกระทบฝั่งดีจังเลยดูนะ น้ำกระจายเลย
เขาเพิ่ง นี่กันคลื่น
โอ้ยปู
ใหญ่จริง
ใหญ่จริงใหญ่จริง <laughs> ใหญ่จริง ไป
ตอนแรกมันเป็นหาด ลงไปเนี่ยอันนี้ น้ำทะเลมันขึ้นเยอะเขาก็เลยมาต้องมาทำ
อุ้ย ตรงนี้เขาทำที่นั่งให้ดีเลยอะแต่ก่อนไม่มีนะเนี่ย
กันคลื่น
เออกะกันคลื่นนั่นน่ะ แต่ก่อนนี้มันจะเป็นหาดทรายเลย
แสดงว่าน้ำทะเลเพิ่มขึ้นเยอะ
เออนั่นไง น้ำใสดีมากเลยอะวันนี้ น้ำใสสวยทะเล
ใช่ทะเลน่าเล่นอยู่
ทะเออทะเลสวยมากอะ
ทะเลใส
เออน้ำใสมากวันนี้ บรรยากาศดีมากโอ้ยนี่ไง
น้ำ
ป๋าหลังปั่นจักรยาน อืมดีอะ ได้ออกกำลังกายด้วย ไปเดินเลียบหาดกัน อู้ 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 <laughs> อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว <laughs> ย่านเปียกก็ย่าน เอ้ย เทั้งย่านเทั้งอยาก เทั้งย่านเทั้งอยาก นี่ได้แล้ว เข้าปากเลยเป็นไงเปียก
นี่ได้ อื้อหือเข้าปากเลยเป็นไง เปียก
เลย <laughs> เข้าปากเลยเป็นไง ซ่านัก เปียกเลย
เด็กชอบเลยเนี่ย
เปียกทั้งแขนทั้งเท้าเลย
ถ้าเด็กที่เด็ก
เอออือโอ้ ว้าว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  มาแล้ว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  เราดักเล่นอยู่ตรงนี้ก็พอละ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ย่านเปียกก็ย่าน ว้าว <laughs> ว้าว หลบข้างหน้าโดนข้างหลัง เปียก เปียกอ่ะได้นะได้เปียกอยู่ ได้เล่นแล้วนี่ไง ได้เล่น
ทะเลไหม
ได้เล่นน้ำทะเลแล้วของแท้ของแท้
โอ้ย ไกลยาว
เออใช่แต่ก่อนนี้ไม่มีเนาะที่เรามาแต่ก่อนน่ะ เดี๋ยวนี้มีละ ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว ต้องคอยเหลียวมองซ้ายมองขวาทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปียกอีก ว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปียก กระเด็นขึ้นหน้าเลยเป็นไง โบ ไป โอ้ยนุ่นมองไปสุดลูกหูลูกตาเลย ไป เดี๋ยวเราจะกลับไปเอารถกัน กลับไปเอารถด้านนี้ อืมเย็นดีมาก อากาศดีมาก เพื่อนๆลองมาสัมผัสนะคะ ตอนเช้าๆ อากาศดีมาก ตอนนี้ก็ไม่เช้าเลยนะ แต่อากาศยังดีอยู่เลย เก้าโมงสิบโมงแล้วมั้ง
แดดร้อนแต่อากาศเย็น
อืม
ที่
แดดก็ไม่ร้อนอะที่หาดชะอำเพชรบุรีนะคะ เพื่อนๆ มาเที่ยวกันได้ อากาศดีมาก ช่วงเนี้ย
ตา
เออ ชายหาดสุดลูกหูลูกตาเลย ไป ตอนนี้เราก็
ไม่ตามแล้วมั้ง
สงสัยป้าโทรตาม <laughs> สงสัยป้าโทรตาม
หิวข้าวแล้วมั้ง
ใช่